สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ นี่นะครับก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชม Isuzu Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ อ่า ตัวนี้ ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ของ Isuzu นะครับ ตัวนี้ก็ ตาไฟก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่อ่า ไฟ Daylight นะครับ เดี๋ยว Dump&truck เรียกแต่ไฟ Daylight นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นกระจังหน้า สีเทานะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ ถ้าเป็นตัว ระดับกลางขึ้นมาก็จะเป็นชุบโครเมียมนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ตัวนี้เขาเรียก สีขาวไซบีเรียนนะครับ มันจะเป็นขาวอีกขาวหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นขาวมุกนะครับ อันนี้เขาเรียกสีขาวมุกนะครับนี่ครับ ส่วนอันนี้เขาเรียกสีขาวไซบีเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปชม รอบๆคันกันนะครับ พอดี เมื่อเช้า Dear dump&truck ก็ล้างรถนะครับ วันนี้ก็เอารถไป ตั้งศูนย์สักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ พอดี ที่โชว์รูมที่เดียวออกมา เขาไม่มีที่ตั้งศูนย์ให้นะครับ แต่เขาถ่วงล้อให้นะครับ ก็ จะเอาเจ้า พารวยนะครับ ไป ทำ สักหน่อย นะครับ ของ Dear dump&truck ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ไม่เอา กระบะ liner นะครับนี่ครับ ก็จะเป็น ท้ายแบบธรรมดานะครับ ก็เป็นสีขาว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าตัวเริ่มต้น ตรงนี้ก็ ถ้าเป็นตัวระดับกลางระดับสูงก็จะมีไฟถอยนะครับ เป็นกล้องถอยหลังนะครับ ของ Dear dump&truck เป็นตัวธรรมดาก็จะ ไม่มีนะครับไม่มี ตัวนี้ก็ให้แต่งมาจากศูนย์เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บ้านนี้เขานิยมใช้รถสีขาวนะครับท่านผู้ชมครับ ถูกโฉลกนะครับ อันนี้ก็รถ อาร์ นะครับนี่ ตัวนี้ก็ใส่ ล้อขอบสิบแปดมานะครับท่านผู้ชมครับ อ พอดีพื้นที่ในบ้านมันจำกัดนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นล้อแบบนี้นะครับล้อเวลนะครับ เมื่อกี้มันย้อนแสงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ สวยๆกันเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยว Dear dump and truck ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมไป ทำธุระก่อนนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ